บัดนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ แปดสิบห้า ที่ข้าพเจ้านางธนทร มูลโพธิ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักวาเลสุ อัตราคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชันสะ สุนันตุ สักขโมคทัง สักเคกาเมจรุเปคิริสิขารตเต จันตลิเขวิมาเน ทิเปรัตเถจคาเม ตรุวนะคหเน เคหาวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยคคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสัทธวเมสุนันตุ ธัมมสวนกโลอยัมพทันตา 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 สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆสังฆังนามามิ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะสุติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะสุติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะสุติเมโหตุสัพพทา เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควติ แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมทันทีติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพพิญโยหิติ เก้า สังขานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆ ยะถิทังจัตตาริปุริสายุคลานิ อัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโตสาวสังโฆ อาหุนโย ปาหุนโย ทักขินโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกาสาติ สิบ รัตนสูตร ยานิถภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขสพเพวะภูตาสุมาณาภวันตุ อถุปิสกจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมถะสเพเมตังกโรธะมนุสยาปชายะทิวาจารโตจะหารันติเยภลิงตัสมาหิเนรคถะอปมตายังกิจิวิตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอัตถิตคา ตะคาตะทาคะเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวติโหตุขยังวิระคังอมตังปณีตังยถาชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวติโหตุ ยัมพุทธเสโถปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญามาโหสมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวติโหตุ เยบุคลาอัฏฐสตังปัสสทาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขัตตสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาธัมเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอิมะตังอะมะตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติงพุช มานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหตุ ยัตถินทักขิโลปัทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัปปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวนจะปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติ คัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกิจจาปิเตโหติภุสัปปมตานะเตภวังอัฏฐสะ อัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหตุ สหวัสทัสสะนะสัมปทายะตยสุธัมมาชหิตาภวันติอสักกายทิฏฐิวิจิกิตถิชันตัญจะศีลพตังวาปิยถติกิจิอิจตุหาปาเยหิจะวิมปมุตโตชจาพิธานานิอัทโภกาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหตุกิจจาปิโสกมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธเจต เจตสาวา อัทโพ อัทโพโสตัสสะปฏิชะทายะอัทภตาทิฏฐปัทสวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวติโหตุวนาปคุมเพยถาพุสิตเคคิมหานะมาเสปทมัสมิงคิมเหตทุปมังธรรมวรังอเทสยินิพพานะคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวติโหตุวโรวรัญญูวรโทราหโรอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวติโหตุ ขีนังปุรณังน วังนัตถิ สัมภวังวิรัตตะจิตตายะติเกภวสมิงเตขีนพิชาวิรุณหิชันทานิพันติธีรายถายัมปทีปุอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหตุ ยานิถาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวาอันตาลิเขตถาคตังเทวมนุสสปุชิตังพุทธังนะมัสสมาสวติโหตุ ยานิถาภูตานิสมาคตานิภูมินานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปุชิตังธัมมังนัมสสามะสวัติโหตุยานิถาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปุชิตังสังฆังนัมสสามะสวัติโหตุสิบเอ็ดอาตานาตุยปริตบทย่อสัพพโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวิชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจะตวังภวะสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตปันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสะนิจังวุธาปกาย ปจายโนจตโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังสิบสองอาทิตตปริยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัทธิงภิกขุสหเสนะตตระโขภควาภิกขุอามันติสิสัพพังภิกขเวอทิตังกิจจะภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุงภิกขเวอทิตังรูปาอทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสอทิโต ยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวา ตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะเคนะโทสะเคนะโมหะเคนะอทิตังชาติยาชรามรณเนนะสุเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสสิหิอุปายาสิหิอทิตันติวัฏามิโสตังอทิตังสัทธาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิโต ยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะเคนะโทสะเคนะโมหะเคนะอทิตังชาติยาชรามรณเนนะสุเกหิปริเทวหิทุกเขหิโทมนัสสิหิอุปายาสิหิอทิตันติวัฏามิคานังอทิตังคันธาอทิตาคณวิญญาณังอทิตังคณสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังคณสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะเคนะโทสะเคนะโทหะเคนะอทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทวหิทุกเขหิโทมนัสสิหิอุปายาสิหิอทิตันติวัฏามิ ชิวหาทิตารสาทิตาชิวหาวิญญาณังอทิตังชิวหาสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวา ตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะเคนะโทสะเคนะโมหะเคนะอทิตังชาติยาชรามรณเนนะสุเกหิปริเทวหิทุกเขหิโทมนัสสิหิอุปายาสิหิอทิตันติวัฏามิกายโยอทิโตโพธพาอทิตากายวิญญาณังอทิตังกายสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะเคนะโทสะเคนะโมหะเคนะอทิตังชาติยาชรามรณเนนะสุเกหิปริเทวหิทุกเขหิโทมนัสสิหิอุปายาสิหิอทิตันติวัฏามิมโนอทิโตธรรมาอทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโนสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะเคนะโทสะเคนะโมหะเคนะอทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทวหิทุกเขหิ โทมนัสสิหิอุปายาสิหิอธิตันติวัฏามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินทติ รูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติยัมเบทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติโสตัสมิงปินิพินทติสักเทสุปินิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ ฆานะสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติฆานวิญญาเนปินิพินทติฆานะสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังฆานะสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติชีวหายปินิพินทติรเสสุปินิพินทติชีวหาวิญญาเนปินิพินทติชีวหาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังชีวหาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติกายสมิงปินิพินทติโพธเพสุปินิพินทติกายวิญญาเนปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพินทติมนัสสมิงปินิพินทติธัมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาเนปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทตินิพินทังวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติคีนาชาติวุจิตังพรหมจริยังกตังกรณยังนาปรังอัตตายติปชานาติติอิทัมโวจะภควาอันตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนเวยากรณสมิงพัญญามาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควา ภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทายเยตตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันมาเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานเยทังรูปังอภาทายะสังวัตยะละเพทจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติยะสมาจักโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภาทายะสังวัตตินะจละภติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติเวทนานาตาเวทนาจหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานเยทังเวทนาอภาทายะสังวัตยะละเพทจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติยะสมาจักโขภิกขเวเวทนานาตาตัสมาเวทนาอภาทายะสังวัตตินาจลภติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติสัญญานาตาสัญญาจหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานยิทังสัญญาอภาทายะ สังวัตเตยะละเพทจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติยะสมาจักโขภิกขเวสัญญานาตาตัสมาสัญญาภาทายะสังวัตตินาจลภติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติสังขารานาตาสังขาราจหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานยิทังสังขาราอภาทายะสังวัตตุยุงละเพทจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุติยะสมาจักโขภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอภาทายะสังวัตตินาจลภติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัจจหิทังภิกขเวอัตตาอปวิสานะเยทังวิญญาณังอภาตายะสังวัตติยะลภเหตจะวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณมาโหสิติยสมาจโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอภาทายะสังวัตตินาจลภติวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณังมาโหสิติตังกิงมยถาภิกขเวรูปังนิจังวานิจังวาตินิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขัง วิปริณามธรรมังกลังโนตังสามานุปจิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตังกิงมยถาภิกขเวเวทนานิจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธรรมังกลังโนตังสมานุปจิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตังกิงมยถาภิกขเวสัญญานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธรรมังกลังโนตังสมานุปจิตุง เอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตังกิงมยถาภิกขเวสังขารานิจจาวานิจจาวาตินิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธรรมังกลังโนตังสมานุปจิตุง เอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตังกิงมยถาภิกขเววิญญาณังนิจังวานิจังวาตินิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธรรมังกลังโนตังสมานุปจิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตัสมาติหะภิกขเวยังกิจิรูปังอติตานังคตปัจจุปนาชาตวาภิหิทวาโอฬาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโส อัตตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพัง ยากาจิเวทนาอติตานาคตปัจจุปนาชาตาวาเพหิทาวาโอฬาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวา สัพพาเวทนาเนตังมามาเนโสหาเมสมินาเมโสอัตตติเอวะมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพังยากาจิสัญญาอติตานาคตปัจจุปนาชาตาวาเพหิทาวาโอฬาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวา ยาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมามาเนโสหามัสมินาเมโสอัตตติเอวะมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพังเยเกจิสังขาราอติตานาคตปัจจุปนาชาตาวาภิหิทาวาโอฬาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวา เยทุเรสันติเกวา สัพเพสังขาราเนตังมามาเนโสหามัสมินาเมโสอัตตติเอวะมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพังยังกิจิวิญญาณังอติตานาคตปัจจุปนาชาตังวาภิหิทาวาโอฬาริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมามาเนโสหามัสมินาเมโสอัตตติเอวะมตัง ยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติ สังขาเรสุปินิพินทติ วิญญาณสมิงปินิพินทตินิพินทังวราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตเมติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพระมจริยังกตัง กรณียังนาปรังอัตตายติปชานาติติอิทัมโมจะภควาอันตมนาปัญจเวคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิญจะปนเวยากรณัสมิงพัญญามานีปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาเสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ